สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วนะครับเรื่องหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวโดนด่าอีกแล้ว หลังไปถึงสวีเดน โพสต์ท้าทายเรียกทัวร์แบบนี้ เอฟ ซี ลั่นนิสัยไม่เปลี่ยนจริงๆป๊าดพี่น้องแม่นโพสต์ท้าทายผู้ใดน้อบัดที่นี่นะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับทางหมอลำสาวนะครับคุณพอพอนะครับเพิ่นไปถึงสวีเดนนะครับพี่น้องแล้วเพิ่นก็ออกมาโพสต์ทันทีเลยนะครับโพสต์แบบนี้พี่น้องบอกว่า สวีเดนจ๋ามาถึงถิ่นเช็คอินรอแล้วนะใจบ่นะครับเอาตรงๆพี่น้องบ่ต้องอ้อมค้อมนะครับความหมายก็หมายถึงเลดี้พรทิพย์นั่นแหละครับถ้าเอาตรงๆเพราะว่าเพิ่นมีประเด็นกันอยู่เนาะครับพี่น้องเพราะว่าเลดี้พรทิพย์กับฟาดเดือดกับเพิ่นอยู่แล้วจนฟ้องร้องกันนะครับบัดที่นี่พอหมอลำสาวเพิ่นได้ไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับพอไปถึงสวีเดนแม่นบ่ครับออกมาโพสต์ท้าทายทันทีเลยนะครับว่าใจบ่นะครับถ้าแน่จริงก็ออกมาโลดประมาณนี้พี่น้องนะครับและนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับทางเพจอีกี้เพิ่นก็เลยเอาประเด็นนี้มาโพสต์นะครับผ่านนะครับเพจอีกี้ของแท้นะครับเพิ่นโพสต์ว่า หมอลำสาวซุปตานะครับ number one เขาโพสต์ท้าทายใครนะนะครับ เอฟ ซี เห็นก็รู้ครับพี่น้องว่าหมายถึงเลดี้นั่นแหละครับซึ่ง เอฟ ซี หลายๆท่านก็มองว่าโอ้ยเนาะไปใส่กระสร้างแต่ดราม่าไปใส่กระเฮ็ดตั้งแต่ให้คนซังคนเกลียดเนาะประมาณนี้พี่น้องแทนที่สิอยู่ซื่อๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไปโพสต์ท้าทายไปสร้างประเด็นอีกหลายๆคนก็มองว่าเป็นศิลปินนะครับควรสิมีวุฒิภาวะให้หลายกว่านี้แน่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ เอฟ ซี บางท่านบางคนสู่ฟังเนาะครับ เอฟ ซี ท่านแรกบอกว่าอายุก็เยอะแล้วทำไมทำตัวเหมือนเด็กๆไม่มีวุฒิภาวะเลย เป็นศิลปินน่าจะทำให้คนรักและสงสารนะครับท่านต่อมาบอกว่า คือป้อไปหาเขาล่ะคันว่าเจ้าของใจโพดหาสแตกหยังนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าไปหาเขาฮอดบ้านโลดคันว่าเจ้าของเก่งแท้ใจแท้ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกนะครับไหนๆก็ไปถึงถิ่นแล้วทำไมไม่ไปหาถึงที่เลยคะกะคล้ายๆกันนะครับท่านต่อมาบอกว่ากะย้อนแบบนี้ละเขาถึงซังหมอลำอันดับหนึ่งเนาะสูนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมากะคล้ายๆกันพี่น้อง เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นบอกแล้วเขาสิไปเบิ้งทำไมคะเบิ้งฟรีเขายังบ่ไป สภาพนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ บอกว่าอย่าว่าแต่เลดี้เลยนะครับ คนอื่นนะครับไผล่ะสิไปเบิ่งเธอคะสาวนะครับ เรียกได้ว่าโดนด่าทันทีนะครับ เรียกทัวร์อีกแล้วนะครับ ออกมาโพสต์ท้าทายนะครับ บอกว่ามาถึงสวีเดนแล้วนะครับ ใจบอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะ คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ